สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับคลิปนี้จะพามาเล่น Shopee Candy ด่านที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับผม หกสิบสี่ฟ้า หกสิบสามบล็อกใสให้มา ยี่สิบสี่ มูฟครับ อือหือ จะโหลดมา
อ่ะอุ้ยพี่เฟส ทำอะไรอยู่ลูก อัดคลิปอยู่เหรอ ได้ได้กี่คลิปแล้วลูก อืม
อือหือ
อืม อืม โอ้โห
เหลือเชื่อ
โอ้โหพี่เฟสเก่งมากเลยครับ
เก็บสีฟ้านะครับ
อือหือ
ทำจากหลักสีมาอีกหนึ่ง
แม่ไปไหนอ่ะ
เอาแบบเอาแบบบันเทิงเลยดีไหมครับบันเทิงเลย
โทรศัพท์แม่ได้ยินไหม
อือหือ ปิดงาน ปิดงาน
โทรศัพท์แม่จ๋า
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
อ้าวทำไมพี่เฟสไปสามอืมขีดตรงกลางอย่างนั้นล่ะ
อือหือ